สวัสดีครับที่นี่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้าประจำวันอังคารที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเหตุการณ์ประหลาดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นก็คือ มีเวลา ยี่สิบห้า ชั่วโมง ไม่ตกใจสงสัยไม่ช็อต ก็เป็นการปรับเวลาของที่นี่นะครับ ซึ่งเรียกว่า Daylight Saving Time Daylight Saving Time เนี่ยเป็นการปรับเวลาในฤดูร้อนเพิ่มขึ้นหนึ่งชั่วโมงและปรับเวลากลับมาในฤดูหนาวลดลงหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ เวลาตามนาฬิกาเวลาทำงานเนี่ยตรงกับเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นลง อย่างในหน้าร้อนเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วมาก จำได้ว่าเร็วสุดก็ประมาณตีสี่ได้ ตอนกลางคืนก็จะมืดช้าลงเช่นกัน โดยเหตุผลหลักๆในการปรับเวลาเนี่ยก็เพื่อประหยัดไฟฟ้าในตอนกลางคืน เพราะถ้าเกิดเราเลื่อนเวลาขึ้นมาหนึ่งชั่วโมง เวลาก็จะมืดช้าลง แล้วก็จะต้องใช้เราก็จะไฟใช้ไฟตอนเย็นๆน้อยลง แล้วก็จะมีเวลาทำกิจกรรมนอกสถานที่เพิ่มขึ้นในตอนเช้า แล้วก็อย่างพอถึงเวลาฤดูหนาวที่เราปรับเวลากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยทำให้เราไม่ต้องตื่นเช้า ทำให้ตอนตื่นเนี่ยมันจะพอดี กับเวลาแสงอาทิตย์ขึ้น ไม่มืดจนเกินไป การปรับเวลามันก็มีข้อดีในการทำกิจกรรมอย่างที่บอกครับ อย่างแต่ว่าข้อเสียก็มีเช่นกัน เพราะว่าจะทำให้เกิดการสับสนขึ้น เวลาในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ปรับเองได้ แต่อย่างเวลาในมือถือเวลาในนาฬิกา ต้องหมุนมือเอาไขลานอะไรก็ว่าไป หรือว่า เวลาอื่นที่ตั้งไว้มันก็จะต้อง เราก็จะต้องไปนั่งไล่ปรับกันหมด แล้วก็อย่างคือในเวลาเวลาเวลาในร่างกายหรือ biological clock เนี่ยมันก็จะชินกับเวลาตื่นนอนเวลาหลับแล้วพอเราปรับเพิ่มหนึ่งชั่วโมงมันก็จะสับสนได้ เท่าที่เคยอ่าน article ก็มีบางอันที่บอกว่าการปรับเวลาแล้วจริงๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในด้านของการลดค่าไฟหรือว่ากิจกรรมต่างๆ แต่แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยการปรับเวลาเนี่ยมันก็ดี อย่างหนึ่งก็อย่างแรกก็ทำให้รู้สึกดีว่าได้เวลาเพิ่มมาหนึ่งชั่วโมง ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าพอถึงเวลา แต่ว่าพอถึงเดือนมีนาก็ต้องเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงคืนไป การปรับเวลามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อย่างที่นี่เนี่ยเวลาช่วงพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก ของหน้าร้อนกับหน้าหนาวมันต่างกันค่อนข้างเยอะก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าปรับแล้วมันจะได้ประโยชน์มากกว่า แต่อย่างที่ไทยหรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลามันไม่ได้ต่างกัน มากเนื่องจากอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร การปรับเวลาก็เลยทำให้เกิดความยุ่งยากโดยไม่จำเป็นสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แหละครับ เจอกับจ๊อบได้ในวันพฤหัสครับ